แดง อยู่คอกวัวนะ อย่าไปไหนนะ ช่วยกันเฝ้าวัวนะ อยู่นี่นะ เฝ้าวัวให้พ่อนะ อย่ากัดกัน อย่ากัดกัน อย่าหวงกันนะ อย่าหวงพ่อ ไม่ต้องหวงพ่อ ไม่ต้องหวงพ่อ แย่งกันหวงกันเลยนะ